มันอากาศฝนจะตกเลย เด้งดึงว่าไง คุณนายดุกดุย ดึงดัง อากาศเหมือนฝนจะตกเลยลูก อืม เอาคุยกันคุยกัน คุยกันดีๆ ดู มืดมาละ แต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มืด ว่าไง แบ็กกี้ อืม นี่คุณนายเด้งดึง นี่ก็ดุกดุย เป็นเดอะแก๊งใช่ไหมลูก แก๊งปากซอย ดู อากาศตอนนี้คือฝนจะตกอย่างเดียว อ้อยก็กำลังงาม ดูทุกคนดูฟ้ามืด น้องกับพี่ไปคนละทางเลยอะ แม็กกี้ก็จะเห็นตัวดำๆอยู่นู่น ดูหางโชคดี อย่างสวยเลยใช่ไหมลูก นี่ก็คือเดอะแก๊ง ก้อนเมฆก็จะดำทะมึนสีแปลกๆตา แต่มันก็จะสวย ตะกี้ก็วิ่งมาแล้ว ภูเขาหน้านี้ก็จะสวยหน่อยเพราะว่า ถ้าเจอฝนไปภูเขาก็จะเขียวๆ ก็จะสวย ซูม สองเอ็กซ์ ได้ภาพไม่สวยเลย แต่ทุกคนคงเห็นนะคะ ภูเขาตรงนี้ฝนยังไม่ตก แต่ดูตรงนี้ ออกเป็นสีขาวโพลนนะ แสดงว่าฝนลงแล้ว เดี๋ยวสักหน่อยก็คงถึงบ้านเราอะนะกี้เนาะ ฝนมาเด็กๆก็จะวิ่งหลบเข้าบ้านค่ะ เขาก็จะไม่เล่นน้ำฝน เหมือนเขาไม่เคยเล่นยังไงก็ไม่รู้ หรือถ้าฝนตกก็จะไปชิงดำนั่งตรง เก้าอี้ของเขา สองตัวก็เต็มพอดี ถ้าพี่ชอบแกล้งพี่จะไปนั่งเบียด นี่นกบิน ก็จะพาเด็กๆเดินออกมาเที่ยวใช่ไหมลูก นี่ก็คุณนายเด้งดึง ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะคะ แต่เราตั้งชื่อให้ว่า เด้งดึง อีกตัวหนึ่งให้ชื่อว่าดุกดุย อีกตัวไกลๆนู่นให้ตั้งชื่อว่าดึงดัง ส่วนเจ้าตัวดุกดิก สุขจิตเรียบร้อย เวลาเราออกไปข้างนอกมาอย่างเงี้ย กลับเข้าบ้านมามืดๆ หมาบ้านนี้เขาก็จะวิ่งมารับ เราก็ต้องมีขนมให้กิน นอกจากลูกเราแล้ว เราก็ต้องให้ลูกเขาด้วย อืม ดู ดู ดูพี่กี้ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ก็ ให้ดูบรรยากาศสวยงามแล้วก็ดูเด็กๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ